ขณะนี้เวลา 4:30 นะฮะ กฐินวัดราษฎร์เรืองสุขปี 65 รอชมความสนุกกันได้เลย
ประกาศไปในงานการกุศล เป็นข่าวดีข่าวสารงานมงคล เรื่องกุศลวัด
บรรยากาศผู้ศรัทธาใจบุญนำโรงทานมาเลี้ยงนะครับ กฐิน 65 วัดราษฎร์เรืองสุขหลวงปู่ฮกรตินทโลนะครับ ขณะนี้เวลา 8 โมงเช้านะ ขณะนี้เวลา 8 โมงเช้านะครับ คนยังขนาดนี้นะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีฝั่งหนึ่งนะ อันนี้คือฝั่งเดียวนะ คนเยอะมากครับ คนเยอะมากวันนี้
เราจะแห่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนะครับ ช่วยหน่อยนะฮะ นะเดี๋ยว แล้วเจ้าหน้าที่คอยยืนโบกคอยยืนบอกเลยนะครับ ว่าไม่ได้มาจอดอีกแล้วนะครับ พี่น้องขอบคุณพัดภูวดลด้วยนะครับเพจท้าวเวสสุวรรณทั่วไทยศิษย์เอกหลวงปู่อีกท่านหนึ่งนะครับขอฝากหลานชายไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ชุดสุดท้าย399 บาทอีกบาทหนึ่งสร้างโบสถ์ นะครับพี่น้องอ้าวลูกสาวเอาไปแล้วเห็นไหม
อย่างสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าใครมีวาสนานะ
ต่อนะครับ แม่ฉันก็ถือว่าตรงนี้ดูได้เลย ใจดีนะ
นี่ฮะบารมีหลวงปู่ฮกฮะ